วันนี้นะคะ อยากจะมาพูดเรื่องของอาหารเสริม ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าทรายก็แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบอาหารเสริมแบบเยอะมากขนาดผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เป็นเภสัชนะคะ แต่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะ ตัวที่เคยกินแล้วก็รีวิวว่าแบบกินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่า อันนี้นะคะก็คือทรายเก็บสะสมนะคะ ขวดที่กินมาจนหมดแล้วนะ จนถึงแบบมีประมาณเกือบ20 ขวดนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็คือกินแบบด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งความจริงเห็นว่าแบบ มีประมาณ 20 ขวด แต่จริงๆแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างเดียวกันอะไรเงี้ย เริ่มที่ตัวแรกนะคะ อันนี้ก็คือ vitamin B นะคะ คือเท่าที่เข้าใจนะคะ คือ vitamin B มันก็คือเกี่ยวกับการแบบ บำรุงเส้นประสาทหรืออะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวนะหรือมันช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะ เนี่ยแหละคนที่แบบกินแบบ ไม่ได้สนใจ คือไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะ แต่เหมือนแบบตอนซื้ออะเหมือนซื้อเพราะว่ากินคู่กับอีกอย่างอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วเหมือนแบบคนก็จะชอบพูดว่า แบบไม่กิน vitamin B รวมหรออะไรเงี้ย ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ แบบไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง แต่ว่าที่ทรายเรื่อง BioCap เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นพอดีนะคะ ก็เลยเห็นว่าจะแบบหมดกินหมดไป3ขวดแล้ว ซึ่งเอาจริงก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะเหมือนก็กินเหมือนเป็นแบบอาหารเสริมแล้วมันก็คือเหมือนเป็นแบบกินแบบเหมือนเพื่อบำรุง เพราะว่าเราอาจจะกินแบบอาหารไม่ครบทุกหมู่พักผ่อนน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบตัวทรายที่กินนะคะ คือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบเห็นผลชัดเจนหรืออะไรยังไง แต่ว่า ก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องเห็นผลในระยะสั้นๆด้วย ซึ่งปกติถ้าทรายกินอาหารเสริมนะคะ ตัวหนึ่ง ทรายคิดว่าการระยะที่มันจะเห็นผลก็คือแบบ2เดือน3เดือนขึ้นไปอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเห็นผลแค่นิดเดียวหรือแบบ บางทีมันก็อาจจะไม่เห็นผลอะไรที่ชัดเจนก็ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเราก็แบบดูดซึมได้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย บางอย่างดูดซึมได้มาก บางอย่างดูดซึมได้น้อยเนาะ แล้วก็มาถึงแคลเซียมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าที่กินนะคะ เพราะว่าทรายมีปัญหาก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องแบบเหน็บชาบ่อย ซึ่งความจริงแพทย์ก็แนะนำให้กินแมกนีเซียมเดี๋ยวจะพูดถึงต่อ แต่ว่าที่กินแคลเซียมเนี่ยเราก็เหมือนแบบอยากบำรุงด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรักษาร่างกาย แล้วก็แบบก็กลัวกระดูกกระเดี่ยวไม่แข็งแรงนะคะ ก็เลยเหมือนแบบเป็นการนึกถึงอนาคตมากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็คือเขาก็มี vitamin D3 ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างตัวนี้ทรายก็ เลือกกินเนาะ เพราะว่าเหมือน vitamin ดีกับแคลเซียมมันก็เหมือนแบบ ช่วยในเรื่องของการแบบ เสริมสร้างบำรุงกระดูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใช้คำถูกไหมนะคะ เพราะว่าเหมือนที่เขาบอกว่าให้เราออกไปรับแบบ vitamin ดี เพราะมันช่วยในการสังเคราะห์ ซึ่งแคลเซียมนะคะทรายก็แบบไม่ได้เจาะจงว่าต้องกินยี่ห้อไหนนะคะ ก็คือลองเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะทรายรู้สึกว่า อ๋อ มึงคิดได้นะคะว่าคือหลักๆที่กินแคลเซียมเนี่ย เพราะว่าเล็บหักง่ายนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออทำไมเราแบบ กระดูกอ่อนแอจังแต่ความจริงเขาน่าจะแนะนำให้กินไบโอตินมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็เหมือนเป็นอยากกินอะไรที่มันบำรุงกระดูกด้วยนะคะ ก็ไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องกินยี่ห้อไหนเป็นพิเศษนะคะทรายก็แบบสลับยี่ห้อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนมีโปรแต่ก็เลือกที่แบบ ยี่ห้อที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีอย.นะคะ vitamin ซีเนี่ยคือตัวนี้ได้มาฟรีก็เลยกินตัวนี้เฉยๆนะคะ แต่ถ้าปกติซื้อก็จะอาจจะซื้อยี่ห้ออื่นนะ ก็ถามว่า vitamin ซีมันก็เป็นพวกเหมือน antioxidant นะคะ ก็เลยกินไปเหมือนแบบเพื่อเป็นการบำรุงแล้วก็ป้องกันเฉยๆ ซึ่ง เห็นยี่ห้อนี้มีหลายขวดเพราะว่า ได้มาฟรีนะคะ ก็มีตัวนี้ ค่อนข้างรู้สึกโอเคเลยนะคะ ก็คือตัวกีวี คือกีวีของวิสตาเนี่ยมันเป็น อันที่ออกมาหลังตัว Go to Cola นะคะ ที่เป็นเหมือนใบบัวบกช่วยลดอาการอักเสบ ซึ่งคนก็นิยมกินเพื่อสิวใช่ไหม ซึ่งทรายก็เคยกินตัวนั้นแล้วทรายรู้สึกว่ามันช่วยสิวอักเสบดีเหมือนกัน แล้วเพื่อนบอกว่าตัวกีวีก็ดีนะ แต่กีวีมันแพงกว่านะคะ แต่ทรายก็รู้สึกว่ากินแล้วมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าราคาก็จะ แพงกว่าตัว Go to Cola หน่อยอะไรเงี้ย เห็นว่านะคะ กินไป3ขวดแล้ว เพราะว่าทรายรู้สึกว่ายิ่งเรื่องผิวเนี่ยควรกินต่อเนื่องแบบ2เดือน3เดือนเลย เพราะว่าผิวมันก็ต้องรอให้มีการแบบผัดไซเคิลแล้วมันก็คือขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยมากนะคะ ฉะนั้นกินอาหารเสริมอย่างเดียวมันก็แบบไม่ได้ช่วยทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็คือตัว Go to Cola ที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะ มันก็คือเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรใบบัวบกเนาะมันเป็นอีกชื่อหนึ่งของชื่อวิทยาศาสตร์ของใบบัวบก ซึ่งหลักๆที่ทรายกินตัวนี้นะคะ คือนอกจากจะมี zinc ใช่ไหม zinc มันก็ช่วยลดความมันบนผิวอะไรเงี้ยเหมาะกับแบบคนเป็นสิว แต่ว่า Go to Cola มันเป็นแบบใบบัวบกมันคือมันช่วยลดอาการอักเสบคือทรายรู้สึกว่ากินตัวนี้ต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่า ผิวเวลามีสิวอักเสบขึ้นอ่ะมันจะสิวอักเสบขึ้นน้อยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอักเสบขึ้นมันก็จะแบบ รู้สึกมัน หายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็แบบต้องบอกก่อนนะว่าแบบข้อมูลอาจจะแบบไม่ได้ถูกทั้งหมดก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ Q10 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบกิงโกะก็คือมันบำรุงสมองเนาะแล้วก็แต่ CoQ10 ก็คือแบบเป็น antioxidant อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็มี zinc นะคะ ซึ่ง zinc ก็กินแบบพอเรื่องผิวเหมือนกันหลักๆ อันนี้ก็จะเป็น รอย centella centella ก็คือเป็นอีกชื่อหนึ่งของใบบัวบกปะ ซึ่งก็กินพอเรื่องสิวนะคะ ซึ่งหลักๆโดยรวมก็ รู้สึกชอบตัวโกทูโคลากับกีวีที่สุดนะคะ แต่ก็โอเคดี ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมลาโทนินนะคะ คือทรายไม่ได้กินบ่อยนะคะ อย่างกระปุกหนึ่งก็อยู่ได้หลายเดือนมากนะคะ มันมี 120 เม็ด คือทรายจะกินเวลาทรายแบบ รู้สึกว่าช่วงนั้นมีปัญหาการนอนนะคะ แต่ก็แบบนอนไม่ได้จริงๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว แต่ว่าทรายรู้สึกว่าเวลากินต้องเป็นวันที่รู้สึกว่าจะได้นอนอย่างต่ำแบบ 7-8 ชั่วโมงอะ เพราะไม่งั้นรู้สึกว่าถ้าได้นอนไม่เต็มที่กินเข้าไปก็จะรู้สึกมันก็จะไม่ fresh อยู่ดี แต่ถามว่ามันใช้ได้ตลอดไหม บางทีมันก็ไม่ได้ผลนะคะ บางทีมันก็แค่ช่วยให้รู้สึกว่าเหมือนหลับได้สนิทขึ้น แต่ว่าบางทีก็กินเข้าไปแล้วไม่รู้สึกอะไรก็มีนะคะ มันก็คือขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายสภาพจิตใจอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วทรายก็เริ่มจาก percentage ที่ต่ำนะคะ คือทรายเริ่มจาก 3 มิลลิกรัม แล้วก็คือปัจจุบันกินอยู่ที่ 5 มิลลิกรัม เพราะรู้สึกว่า 3 มิลลิกรัมกินแล้วรู้สึกแบบไม่ได้ผลดีสำหรับตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้กินบ่อยนะ คือนานๆทีจะกินจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือมีติดห้องไว้เพราะว่าตัวเองเป็นคนหลับยาก แล้วก็เป็นคนแบบไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนอะไรเงี้ย อันนี้ก็ zinc นะคะ ก็เหมือนเดิมเรื่องผิว แล้วก็อันนี้เป็นแคลเซียมกระปุกหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะของ Swisse นะคะ ก็คือมีขายในไทยแล้ว แต่ว่าถ้า Swisse มีขายในไทยแล้ว แต่ว่ารุ่น Sleep อันเนี้ยที่เป็นอาหารเสริมตัวนี้ยังไม่ขายในไทยนะคะ คือเขาบอกว่ามันช่วยให้แบบมีassist natural restful sleep นะคะ แบบมีการนอนหลับที่ได้แบบพักผ่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวขออ่าน ingredient ก่อนนะ แต่รู้สึกว่า ingredient มันคล้ายๆพวกแมกนีเซียมอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยมันมีแมกนีเซียมแล้วก็ valerian นะคะ น่าจะเป็นแบบซัสกันไอ dry root ก็คือเป็นพวกสมุนไพรที่มีรากอะไรสักอย่างนะคะ หลักๆคือมันจะเป็นแบบ Hop China Root Licorice อะไรเงี้ย คือนอกจากแมกนีเซียมมันก็จะเป็นเหมือนพวกสมุนไพรนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยมันกลิ่นสมุนไพรแบบสุดๆนะ คืออันนี้สั่งมาจากฮ่องกง คือกลิ่นแบบไม่ค่อยน่าแบบ ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่แบบแต่ว่าก็มันก็คือกินกลืนเข้าไปแล้วก็จบเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็คือทรายคิดว่ามัน feel เหมือนแบบกินแมกนีเซียมอะ แปลกมากที่ตรงนี้ไม่มีแมกนีเซียมเลยนะคะ แต่ความจริงทรายกินแมกนีเซียมเพราะว่าทรายมีปัญหาเรื่องเป็นแต่ก่อนหน้านี้เหมือนเป็นเหน็บชาบ่อยแบบเป็นบ่อยมากอะถึงจะแบบ ยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนหรือแบบว่าเดินเดินอยู่เงี้ยก็เป็นเหน็บชานะคะ แล้วทรายแบบ เคยเป็นเหน็บชาแบบตอนไปเที่ยวอะไรเงี้ยแบบอยู่กลางดึกเป็นเหน็บชาแล้วแบบ เหน็บกินแบบเจ็บแบบเจ็บเลยนะ ก็เลยช่วงนั้นอะก็เป็นช่วงที่เริ่มกินแมกนีเซียมนะคะ แล้วพอกินต่อเนื่องมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยได้ดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นเหน็บชาแล้ว คืออันที่กินหลักๆจริงๆอ่ะก็คือ แมกนีเซียม แล้วก็ vitamin พวก vitamin ซีกับโคคิวเทนที่เป็น antioxidant เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องผิวคือทรายก็จะสลับกินระหว่างพวก zinc กับพวก gotu kola กีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหลักๆที่กิน แล้วก็มีแคลเซียมที่สลับบ้าง อย่างเมลาโทนินเนี่ย คือก็จะใช้เวลานอนไม่หลับจริงๆ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ช่วยด้วยนะ บางทีถ้ามันไม่หลับมันก็ไม่หลับจริงๆนะคะ แต่ว่าทรายคิดว่าถ้าก่อนจะทานอะไรก็ควรแบบปรึกษาแพทย์ปรึกษาเภสัชก่อนนะคะ ว่ามันตรงกับปัญหาของเราไหม เพราะว่าเอาจริงอาหารเสริมมันก็ไม่ใช่ยานะคะแล้วมันก็ควรกินควรทานในปริมาณที่มันเหมาะสม แล้วก็แบบเหมาะกับ สภาพร่างกายเราด้วยนะ ก็ข้อมูลบางอย่างอาจจะแบบไม่แม่นมากนะคะ แต่ก็เหมือนเดี๋ยวพยายามขึ้นข้อมูลที่ถูกต้องไว้ในคลิป แล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถถามได้ในคลิปเลยค่ะขอบคุณค่ะ